สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับตอนที่ชื่อว่า คลายข้อสงสัยกินน้ำอัดลมเสี่ยงเป็นมะเร็งจริงหรือ สำนักงานอาหารและยาหรืออย.เผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับการดื่มน้ำอัดลมที่หลายคนตั้งข้อสงสัยว่า หากดื่มแล้วจะเกิดความเสี่ยงเป็นมะเร็งจริงไหมอย่างไร เรามาดูกันในคลิปนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดติดตามช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน และกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆจากเรานะครับ ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ ก่อนที่เราจะมาดูว่าการดื่มน้ำอัดลมนั้นทำให้เกิดเป็นมะเร็งจริงหรือไม่ เรามาดูว่ามะเร็งคืออะไรนะครับ มะเร็งเป็นโรคที่เกิดจากความผิดปกติของร่างกาย ทำให้เซลล์มีการเจริญเติบโตผิดปกติจนเกิดเป็นก้อนเนื้อหรือมีการเพิ่มจำนวนเซลล์ที่ผิดปกติ และอาจลุกลามไปยังอวัยวะข้างเคียง หรือกระจายไปยังส่วนอื่นของร่างกายผ่านทางระบบเลือดและระบบน้ำเหลือง โรคมะเร็งมีหลายชนิดขึ้นอยู่กับตำแหน่งและจุดกำเนิดโรค และชนิดของเซลล์มะเร็ง มะเร็งสามารถเกิดได้ในทุกเพศทุกวัย แต่ปัจจุบันแพทย์ยังไม่สามารถระบุสาเหตุที่ชัดเจนเพียงสาเหตุเดียวของการเกิดเป็นมะเร็งในแต่ละบุคคล แต่พบว่ามีหลายปัจจัยเสี่ยงที่มีโอกาสเพิ่มโอกาสการเกิดเป็นมะเร็งได้ เช่น กรรมพันธุ์ บุหรี่ แอลกอฮอล์ การได้รับสารเคมีบางชนิด เช่น แคดเมียม ไวนิลคลอไรด์ การติดเชื้อไวรัสหรือแบคทีเรียบางชนิด เช่น เอช พี วี ไวรัสตับอักเสบ บี นอกจากนี้มะเร็งอาจจะเกิดจากสภาวะเครียด หรือการใช้ชีวิตประจำวันที่ไม่เหมาะสม เช่น การกินอาหารไขมันสูงเป็นต้น โดยมีบางคนอ้างว่าการดื่มน้ำอัดลมทำให้เสี่ยงเกิดเป็นมะเร็ง แต่หากเราวิเคราะห์กันดีๆ เราจะพบว่า ความจริงแล้ว น้ำอัดลมคือเครื่องดื่มที่อัดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ลงไปเท่านั้น ทำให้เกิดเป็นกรดคาร์บอนิก เมื่อดื่มเข้าไปจึงรู้สึกซ่าและสดชื่น นอกจากนี้น้ำอัดลมมักประกอบไปด้วยน้ำตาล ทำให้หากบริโภคมากเกินไป จะนำพาโรคต่างๆตามมาไม่ว่าจะเป็นโรคอ้วน โรคเบาหวาน โรคหัวใจ โรคกระดูกพรุน และทำให้เกิดฟันผุได้ด้วย แต่อย่างไรก็ตามยังไม่มีรายงานวิจัยยืนยันได้ว่าการบริโภคน้ำอัดลมจะทำให้เกิดเป็นมะเร็งแต่อย่างใด ดังนั้นอย่าตื่นตระหนกกันจนเกินไป แต่การดื่มน้ำอัดลมอาจจะส่งผลต่อภาวะอ้วนมากกว่า ถ้าหากมีความกังวลใจหรือพบความผิดปกติของร่างกายแนะนำให้ไปพบแพทย์ เพื่อทำการตรวจรักษาอย่างเหมาะสม ที่สำคัญการออกกำลังกายนอนพักผ่อนให้เพียงพอหลีกเลี่ยงความเครียดนั้น จะทำให้เราห่างไกลจากโรคต่างๆ ขอขอบคุณข้อมูลจากเพจ Smart เอส เอ็ม อี นะครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ชื่อว่าคลายข้อสงสัย กินน้ำอัดลมเสี่ยงเป็นมะเร็งจริงหรือไม่ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ ก่อนที่จะจากกันไปก็อยากให้เพื่อนๆคอมเมนต์บอกเราหน่อยว่าชอบน้ำอัดลมยี่ห้ออะไรบ้างนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ